คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องงงแล้วนะคะว่าข้าวหน้าเล้งแกะตกลงแกะหรือหมู
ฮะ
คือมันคือเล้งที่เอามาแกะให้แล้ว
แกะให้เสร็จสับ
แบบนี้
ใช่แบบไม่ต้องแทะกระดูกให้เสียเวลา
เอ อ
แล้วแกะมาแบบไม่ห่วงนะเนื้อพูนจานเลยนะคะ
เฮ้ยเลิศ คูณเลย
ไปคุยกับเจ้าของกันเลยดีกว่า คุณบอสและคุณณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
เชิญคร
ครับสวัสดีคั
ค่
บ
รับ สวัสดี
ะ
โอ้ตอบโจทย์มากเลยฮะ
ครับ
โอ้ เราแบบอินมากเลยอะอยากรู้เลยว่าที่มาเนี่ยของข้าวหน้าเล้งแกะจานเนี้ยมาจากอะไรคะ
อืม
จริงๆบอสต้องบอกว่าร้านบอสนะครับเราขายต้มเลือดหมูเป็นหลัก
อืม ค่ะ
อ่า
แล้วก็ร้านเราอ่ะเราใช้เป็นเล้งเนื้อครับคือเนื้อปริมาณที่เยอะมากเพื่อให้
อ่า
อ่า
ได้น้ำซุปรสชาติที่เราต้องการจริงๆ
อ่า
อ๋
ครับ
ใช่
โอ้
อ
ครับทีนี้
นี่แบบนี้แบบนี้คือไม่ได้มีแต่กระดูกอะเนื้อเยอะ
เออเยอะเยอะจริง
นี่คือคุณน้ากำลังแกะโชว์อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อว่าเวลาแกะก็คืออย่างนี้แหละ
ก็คือไม่มี
ๆและ
ใช่
ลักไก่ไปเอาเนื้อส่วนอื่นมา ก็
ใช่
แล้วยังไง
ใช่
จะเป็นเล้ง
ต่อ
ครับก็จะเป็นเล้งเลยที่
แน่นอน
อ่า
เราต้มแบบ เปื่อยจนนิ่มอะไร
อ๋
อ๋
เงี้ยครับ
ค่ะ
อ แต่เห็นบอกว่าพอตอนแรกขายต้องเล้งไม่ออกด้วยเหรอ
อ
ใช่เพราะว่าร้านจริงๆมันเป็นเราส่วนใหญ่เขาจะไปกินเล้งแซบอะไรกันเลยใช่ไหมครับทีนี้ปัญหาของเราก็คือเราจะทำยังไงให้ของของเราทั้งๆที่มันดี
อ่า
ครับ
รสชาติดีเนื้อเยอะอะไรเงี้ยครับทำไงให้มันออกแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
เออ
ตัวบอสเองอะบอสขี้เกียจแกะ
โอ้
อ๋อเริ่มจากตัวเรา
อ๋อ
แล้วก็ให้น้องๆที่ร้านอะแกะ
ด้วยอุ๊ย เหมือนคนแถวๆนี้เลยค่ะบอส
ค่ะ
แล้ว
<laughs> คือเริ่มจากตัวเราว่าเราขี้เกียจแกะ
เออ
เลยบอกน้องที่ร้านแกะให้พี่หน่อย
เออ
แล้วลูกค้ามาเห็น
อ๋อ
เอาเห
อ๋อ
แล้วเราก็มาจัดกินของเราใช่ครับ
รอ เฮ้ย
จุดเริ่มต้นก็อย่างนี้เลย
ลูกค้าก็บอกให้ทำขายไปเลยสิอะไรเงี้ยเราก็เออปิ๊งไอเดียเราก็เลยแกะขายไปเลย
ค่ะ
โอ
อ๋
้
แล้วให้
อ
ย
ใช่ครับ
เยอะๆจุกๆพูนอย่างนี้เลยเหรอคะ
โอ้เยอะมาก
จริงๆบอสมี2ไซส์อะครับอันนี้เป็นไซส์สำหรับผู้หญิงนะครับจริงๆแล้วอันนี้ผู้หญิงนะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ฮะ
ผู้ชายจะเป็นไซส์นี้อะครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้
ผู้หญิง
ของเธอต้องจานนู้น
ใช่
ผู้ชายคือไซส์นู้นเหรอฮะ
ใช่ครับมันจะเบิ้ลไปเท่าหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวให้กล้องจับหน่อยไซส์นี่อันนี้ไซส์ผู้ชาย
จริงเหรอ ไม่แล้วก็คือลูกค้าก็คือกินหมด
ใช่ครับ ใช่ถ้าเป็นผู้ชายคือบอสออกกำลังกายด้วยไง
อ่
แสดงว่ามันหนึ่งเลย
อ๋
า
นะมันจะต้องอร่อยด้วยไงถูกไหมสำคัญที่สุด
อ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ก็คือ
แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกระเทียมเจียวจ้ะ
อื
กระเทียมเจียวครับ
ม
ผมรู้แล้ว
อืม น่ากินมาก
คือไซส์ผู้ชายเนี่ยมาจากคุณบอสแน่นอน
น่าจะ
<laughs> ดูจาก
เราออก
ใช่ครับ
หุ่น
กำลังกาย
ใช่ครับใช่
โอ้ยซึ่งอันนี้มันก็เหมาะกับคนเล่นฟิตเนสอะไรต่างๆเหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีแบบไขมันขนาดนั้นนะครับมันน้อยครับแล้วก็ต้มไม่ได้ผ่านการทอดนะครับใช่
อ่า ค่ะ อืม อ
เออ
หนึ่งมื้อจบเลยผู้ชายไซส์
ืม
ว้าว
บอส
อ๋อ
นี่แต่ตอนนี้ไซส์คุณดาวคุณณเสิร์ฟมาแล้วฮะ
ใช่ครับผู้หญิง
เวลากินต้องกินยังไงคะ
ค่ะ
ก็จริงๆวิธีการเนี่ยบอสจะแนะนำคือถ้าคนสมมติเขาไม่อยาก
มันพูนขนาดนี้
อืม
จะเขาอยากจะลดความอ้วนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ควรจะต้องใส่ซอสอะไรเพิ่ม
ค่ะ ต้อง
อ่า
แต่ถ้าคนต้องการรสชาติหน่อยก็
แบบ
อืม
เรามีน้ำหมูแดงสูตรเฉพาะที่ร้านนะครับ
เฮ้ย กินกับหมูแดง
อุ้ย
ใช่
ด้วยเหรอ
ใช่ผสมกับซีฟู้ดนะครับ
โอ
อ๋อผสมกันเหรอฮะ
เทร้วมกันใช่ครับ
ผสมไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผสมใช่ครับผสมได้เลย
ต้องผสมเหรอคะ วิแปลกมากเลยอ่ะ อ่ะ ลองดู
อ่ะลอง
เรามันไม่ได้ลดความอ้วนอยู่แล้วล่ะ
อ่ะ
อืม มันก็เลยต้องเต็มที่
เราเอาพร้อมกันอีกไหมเราเอาพร้อมกันไหม
ไปให้สุดขอบฟ้าเลยค่ะแม่ขา
สามคนพร้อมกัน
หนึ่งอุ้ย
สอง
หนึ่ง
ทำไม
สอง
สองสาม
เราต้องเล่นกันเหมือนเด็ก
สาม
โหอร่อยอ่ะ
ต้องผสมนิดนึง
อืม
อุ้ยอร่อย
รสชาติพอดีเลย ไม่เผ็ดเกิน ไม่หวาน ไม่หวานเกินอ่ะ นึกออกไหม
แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นเล้งเนี่ยมันก็ต้องมีน้ำซุปถูกไหมฮะ
ใช่ครับมีน้ำซุปด้วย
แบบนี้สมมติคนกินไปอยากได้น้ำซุปได้ไหมฮะ
อืม
ได้อยู่แล้วครับฟรีเลย
อ๋อได้อยู่แล้วอ๋
อ๋อให้อยู่แล้ว
โอ้
ใช่ครับใช่
อ
ซึ่ง
จะได้คล่องคอเนาะแต่แบบว่าซอสหมูแดงอร่อยมาก
อร่อยจังเลยอ่ะ
ขอบพระคุณครับ
เนาะ
ๆ
<laughs>
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เมนูที่เปิดขายมันก่อนข้าวเล้งแกะอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยคุณดาว อันนี้เมนูอะไรนะ
ดาวจ๋า
แหมพูดรู้เรื่องมากเลยมั้งอ่ะ
ดาว
พี่
พี่แจ็คแล้วกัน
อ่ะ พี่แจ็คก็ไม่ไหวเหมือนกันคือก่อนที่เราจะขายข้าวเล้งแกะ
หาคนมาเป็นพิธีกรเพิ่มหน่อย
เออ ต้มเลือดหมูร้านของคุณมอสก็คือมีเครื่องใน7อย่าง
หืม
ใช่ครับใช่เครื่องในที่ร้านบอสเนี่ยจะมีค่อนข้างจะเกือบครบขาดไส้ใหญ่ตัวเดียว
อืม
ที่เหลือ
อ๋อ
อ๋อนี่อันนี้ใช่ไหมฮะ
ครบเลย อันนี้จะเป็นต้มเลือดหมูเซตพรีเมียมอะครับ
ค่ะแล้วอันนี้คือ
โว้
ใช่
ที่เราคุยถึงหรือเปล่าเอ่ย
ใช่อันนี้จะเป็นตือหวน
เอาตือหวนอ๋
ตื้อหวด
ใช่ครับจะเป็นผักกาดดอง
อ
อื
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ม
พวกนี้ก็จะเป็นเซี่ยงจีล้วน
เส้งจีล้วน
ลูกค้าก็จะชอบเซี่ยงจีล้วน
ไหนซิงจี
นี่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 คุณผู้ชม
ใช่ครับ
โหหน้าตาดูดีมากเงา
ใคร
ชิ้นเบ้อเร่อเลยอะค่ะ
วับเลย
คือใครอยากกินเส้งจีก็คือ
ร้านนี้มีครับ
จุกจุกแน่นแน่น
อ๋อ
7
ใช่ครับ
ใช่บางทีเราไปบางร้านเนี่ยมันไม่ครบใช่ไหมคะ
นี่ฮะ
อืม
ที่บอก7อย่างที่ครบอะค่ะคุณบอสมีอะไรบ้างล่ะ
มีอะไรบ้าง
ของบอสจะมีม้ามปอดกระเพาะหัวใจตับ
อื้อหือ
ไส้อ่อน
อื้อหือ
ใช่ไหมครับแล้วก็เซี่ยงจีครับเจ็ด
โอ้โ
อ๋อ
ก็คือไม่ต้อง
ห
เครื่องในเนี่ย
กลัวฟู้ดเวส <laughs> อยู่ตรงนี้หมดแล้วใช้
น้องหมูที่สละชีวิตไป
ตาย
ได้
คุ้ม
อย่างคุ้มค่า
ครบครับใช่ครับยันกระดูกเลยครับได้หมด
เออจริงจริงจริง
โอ้จริงด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเห็นมีกระทะลงกระทะร้อนอีกมีอะไรบ้างคะ
เออ
ใช่ครับตัวกระทะ
อืม
เออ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 
ร้อนเนี่ยจริงๆบอสจะมีตัวข้าวผัดเนื้อครับเป็นเนื้อไทยเฟรน้ช์นะครับใช่เสิร์ฟ
โอ
ค่ะ
บนกระทะร้อนด้วยเพราะ
อ๋อ
โอ้ยน่ากินมาก
ว่าพอดีร้านเราอยู่ที่พัทยาใช่ไหมครับแล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
คนต่างชาติเนี่ยบางทีเขากินเครื่องในไม่เป็น
อ่า
อ
อ๋
ค่ะ
ใช่เราก็
ืม
อ
เลยมีเพิ่ม line up อาหารขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วตรงนั้นก็มีแบบหมูกรอบเรียงรายอยู่ตรงนั้น
ซุกี้ ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นซุกี้หมูกรอบกระทะร้อนนะครับ
อันนี้เนาะอันนี้นี
โอ
ใช่ครับใช่
้
้
แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
แล้วทางนี้ล่ะฮะ
เหมือนเป็น
ตัวนี้
ทางซ้าย
แรป
เป็นเมนูใหม่ที่ขออนุญาตเพิ่งมาเปิดตัวที่รายการครับ
บริโต้เหรอคะ
ว้าว
เฮ้ย
เล้งแรป
คืออะไรฮะ
ฮะ
เล้งแรป
ฮะ
เล้งแรป เอาเนื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แรปอย่างนั้น
เอาเนื้อเล้งมา wrap
อ๋อ
ใช่ครับใช่
มาแรป
แรปห่อ
ครับ ใช่เป็น wrap
ไอเดียมาไงฮะนี้
ก็จริงๆบอสรู้สึกว่าเทรนด์แบบสุขภาพมันมา แล้วตัวเล้ง
โอ้
จ้ะ
อ่ะเนื้อมันโอเคอยู่แล้ว
อ่
ค่ะ
ดีอยู่แล้วเรา
าเนื้อมันลีนเนาะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าบางทีคนแบบ take and go ได้เลยมาโทรสั่ง
อืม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 
แล้วก็
ขับไปรับได้เลย
ง่าย
ใช่ครับกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้พูด
ครับก็เลย
เออ
ขนาดนี้คือแบบอยากไปกินแล้วต้องไปกินที่ไหนคะ
ขยายลาย พัทยาเหนือครับร้านอยู่ที่พัทยาเหนือ
โอ้ ท้อ
ไปง่ายมอเตอร์เวย์ชั่วโมงครึ่งนิดเดียว
มาเปิดกรุงเทพมาเปิดกรุงเทพหน่อย
นี่
ใช่ครับร้านอยู่ตรงพัทยาเหนือครับเลยแมคโคร
เออ
ครับ
พัทยาเหนือ200 เมตร
ค่ะ
ย้ำชื่อร้านนิดนึงครับ
ลิ้มต้มเลือดหมูพัทยาเหนือครับร้าน
โอ้โหแล้วดู
นี
เปิด่ใช่
ลูกค้าสิ
นี่นะ
อู้ร้านยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะนั่งสบาย
อุ้ยนี่ดูเมนูในเพจ
มีข้าวต้มแห้งอะไรเนี่ยด้วยครับใช่
อุ้ยเขาต้มแห้งน่ากินมากเหมือนกันทำไมไม่เอามาล่ะเนี่ย
เนาะ
อันนี้
แค่นี้ก็เยอะแล้วคุณบอสบอก
ใช่
เออพัทยาไม่ไกลจริงๆพัทยาเหนือไป
เออ โอ้
เนาะ
ได้ไปได้
ใช่
ได้เลยคุณมอสค่ะวันนี้อร่อยมากคุณนาขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณสุดๆ
นะคะ
ขอบคุณ
เลยขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
อร่อยมากตอบโจทย์มากฮะ